เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะมันมีมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมา
ค่ะ อืม
มาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ
อ่าได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
เออได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้
จ้ะจ้ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะ ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่อยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมัน
อืม
มันหมด
สายตาไม่สามารถ
หมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้
ค่ะ
ก็ติดต่อทางนี้ก็ คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากอืมได้ดีได้ดีมากๆเลยแค่ที่
อืม ค่ะ
อืม
พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไปอ่า
หมอกหมอกก็จางลงค่ะ ตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะจ้ะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะคือจะใช้ยาตัวนี้เรื่อยๆไปดีมาก
ค่ะ ก็ ค่ะวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะ แล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะ วันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือว่ามันจะเกี่ยวกับว่า ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
ค่ะ มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
ค่ะ แล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเร็งหวี
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะ การมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะ เราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ ต้อกระจกค่ะ มีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ แปดสิบสอง ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ หรือมีอาการนะคะ เป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
สายทะลวงไส้ เขาทรายกาแล็กซี่ ดีคอนแทค เอ็กซ์ บำรุงฟื้นฟูปกป้องเพื่อดวงตา
สวัสดีครับ ผมเขาทรายกาแล็กซี่ครับ อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท ป้องกันมาแล้ว สิบเก้า ไฟต์ไม่เคยแพ้ใครนอกจากเมีย เห็นไหมครับ ชนะน็อกถึง สิบหก ครั้ง ชนะคะแนน สาม ครั้งไม่แพ้ใครเลยนะครับ ตอนนี้มาเปิดค่ายมวยเขาทรายกาแล็กซี่มวยไทยยิมอยู่ที่สี่แยกลาดพร้าวรัชดาตึกธนกรรมชั้น สาม นะครับ คนเรานะครับอายุมันเริ่มขึ้นเลขหกแล้วมันก็ต้องมีปัญหามั่งเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ ตอนชกมวยอยู่ตอนได้แชมป์ตอนอายุยี่สิบห้านะครับได้แชมป์ตอนนั้นนะครับ สายตานี่เป็นเลิศแต่พอหลังจากเลิกชกมวยมาแล้วพอขึ้นเลขหกนะธรรมดาครับมนุษย์นะคนเราอ่ะสายตามันก็เริ่มพลาพลาเริ่มไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยก็เริ่มมีตัวช่วยมีมือถือนะครับพอเรา search เข้าไปแค่นั้นแล้วครับเราก็ ปื้อเจอตัวนี้นะครับ ดีคอนแทคเอ็กกล่องสีทองบำรุงสายตาโดยเฉพาะนะครับ พอเราเริ่มทานมาหนึ่งกล่อง มันรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นเห็นชัดขึ้นมองอะไรก็ใสขึ้นเป็นลำดับนะครับ เอ๊ะมันเข้าท่าแฮะ ต้องทานไปเรื่อยๆแล้วล่ะ แน่นอนคือความชัวร์ของเราต้องดูแลบำรุงสายตาไปตลอดนะครับ เราก็เริ่มต้องการตัวนี้เป็นตัวช่วยเป็นสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดครับ ทานง่ายๆนะครับ เลือกทานเวลาไหนก็ได้แค่ทานวันละหนึ่งเม็ดแค่นั้นครับ ถ้าไม่มีอาการใดๆก็ทานได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้เป็นบำรุงสายตาเราโดยเฉพาะอยู่แล้ว ถ้าหยุดทานแล้วรับรองว่าไม่มีผลอะไรนะครับ เราทานมันก็ยิ่งดีนะครับ เพราะดวงตาของเรานะมีคู่เดียว รับรองปลอดภัยมีอย.แน่นอนครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform และดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play
วันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะ เปิ้ลจะพามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ขณะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะ เหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่ แล้วก็มีอาการที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูด่วนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แดงคะ
ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้ว
อ๋อข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เหลือข้างซ้าย
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะ ตาเป็นอะไรมาก่อน
มันเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ต้อกระจกผ่าผ่ามาหมดแล้ว
อ๋อ ต้อกระจกผ่าแล้ว
แล้วแล้วมันกลับมาเป็นต้อหิน
อ๋อ เป็นต้อหินซ้ำทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ซ้ำ ทั้งสองข้าง
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะ ตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะ
มันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่า นี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดบอดสนิทที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายยังยังเห็นอยู่ก็
ก่อนที่จะกินดีคอนแทคการมองเห็นเป็นยังไงคะ
มันก็ยังมัวมัว เวลาเราดูทีวีนี่มันจะพร่ามัว
ค่ะ
หลังจากได้รับได้กินไอดีคอนแทคเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ำตาน้ำตาไหลคันหัวตา
อ๋อ คันหัวตา
ปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่
ค่ะปวดตา น้ำตาไหล
ปวดตาเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ การมองเห็นเป็นยังไงคะ เวลาดูทีวี ดูมือถือ
การมองเห็นก็เห็นชัดขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ การมองเห็นเห็นชัดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
พี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่า ยืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆ
ผมกินดีคอนแทคจริงๆครับกินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ย
ค่ะ
แต่พอได้ ได้รับผลิตภัณฑ์ไอ้ดีคอนแทคเนี่ยกินก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้น ดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้น
ค่ะแล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะ
การคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตามันก็ลดลง
อาการที่คันหัวตาน้ำตาไหลปวดกระบอกตาเบ้าตาตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้วท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาดวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจกและเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค เอ็กซ์ นะคะตัวนี้จะช่วย ฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค เอ็กซ์ ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะคุณเปิ้ลยินดีให้บริการวันนี้เปิ้ลกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประสบการณ์ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ ซึ่งใช้แล้วเห็นผลนะคะ ก่อนที่เราจะถามความรู้สึกของคุณวัดเรียกคุณลุงวัดแล้วกันนะคะ แล้วก็คุณป้าแมวเนาะอยากถามความรู้สึกของป้าแมวก่อนว่าในวันที่สามีเนี่ยหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมตาจะบอดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ยป้าแมวรู้สึกยังไง
จ้ะ ก็คุณหมอบอกไม่มีโอกาสที่จะหาย ก็เสียใจแต่ก็ไม่พูดนะนะ ก็บอกไม่เป็นไรจะรักฉันจะรักษาเธอให้หายก็จะบอกงี้ แต่จริงๆในใจเนี่ยคือน้ำตาร่วงอ่ะ
อืม
ก็ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกฉันจะรักษาเธอให้หาย ก็ก็ไปกันเรื่อยทุกที่ เสร็จแล้วก็มาอยู่บ้านกันหลายวันแล้วคนก็บอกว่าเขารู้กันไงเขาบอกตายแล้วยายแมวเลี้ยงผัวตาบอด แต่ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมาก คิดว่าเขาไม่หาย แต่จะรักษารักษาไปจนเขาดีขึ้นนะคะใจชื้นแล้ว
ก็
ก็ร้องไห้นะร้องไห้
ก็ก็ได้ดีคอนแทคนี่แหละที่ว่ามันเริ่มดีขึ้นตอนพอดีคอนแทคครับ
อืม แต่ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเสียใจมาก เพราะว่าก็คือเสาหลักนะนะมันคือหมดเลย เราก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ก็บอกไม่เป็นไรต้องหาย ก็ก็พยายามก็มาได้ตัวนี้แหละ ก็ถึงได้หาย แล้วก็ดีขึ้น ก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจมากเลยแหละ
อืมหลายคนนะคะมีความกังวลว่าจะใช้ได้ผลจริงไหม จะเห็นผลจริงไหม ในวันที่เราตาเนี่ยมันแทบเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนี่คือตามองไม่เห็นนะคะ มันบอดไปเลยนะ แต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าจะฟื้นฟูไม่ได้ ในวันที่ป้าแมวเนี่ยคาดหวังไหมคะว่าการทานดีคอนแทคจะดีขึ้น
ก็ก็ไม่ไม่ไม่คาดหวังเท่าไรหรอกนะ เพราะว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทำใจได้เลย จะไม่มีโอกาสหาย
เพราะเขาต้องไปด้วยทุกครั้งเวลาไปหาหมอต้องคอยจูงมือ
เพราะเพราะจะต้องพากัน คือจะต้องจูงมือเขาเดินไง ไปตรงนี้เรายังไปได้ แล้วพอไปถึงตรงนั้นคุณหมอพูด ซึ่งเราจิตตกมาก ก็ไม่มีโอกาสไม่มีไม่มีโอกาสที่ว่ากำลังใจเราไม่มีเลยอะ
ก็หมอพูดไม่ให้กำลังใจเลย
แต่ แต่เราจะให้กำลังใจ ลุงอะว่าไม่เป็นไรจะรักษาให้หาย แล้วเราก็บอกกับเขาบอกไม่เป็นไรจะจะรักษาให้หายจนได้แหละ จริงๆแล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลย แต่ก็หายก็ดีใจมากแหละ ก็บอกขอแค่ช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลก็ก็พอแล้วอ่ะ
ค่ะในวันที่นะคะเสาหลักของครอบครัวมองไม่เห็นและอาชีพหลักก็คือการขับรถนะคะเพื่อเพื่อนำรายได้เข้าสู่ครอบครัววันนั้นป้าแมวรู้สึกว่ามันเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะป้าแมวแล้วแล้วแทนที่เราจะไปทำงานได้เราก็ต้องมาดูแลสามี
ใช่ ใช่ ค่ะ ไม่ได้เลย
ค่ะวันนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มันดีขึ้นเราเราก็พยายาม
ต้องทำทุกอย่างเลย
จนท้ายที่สุดมาเจอดีคอนแทคนะคะในวันที่ตาของลุงวัดมองเห็นขึ้นป้าแมวรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ก็ดีใจมากเลย ดีใจมากๆเลยอะเขาขับรถได้
อยาก
เขาอะไรได้ ก็พอแล้วอะ ก็ ก็หวังแค่นั้นเอง แต่เขาก็ดีเกินคาด
ค่ะ
เขาขับไปไหนมาไหนได้หมดเลย
ยินดีกับครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดด้วยนะคะอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงว่าหลายคนค่ะเคยติดต่อโทรเข้ามาถามนะคะว่าดีคอนแทคเนี่ยป้าไม่ได้กินเองนะฉันไม่ได้กินเองนะแฟนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ตัดสินใจนำไปรับประทานอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงค่ะว่าการที่เราจะตัดสินใจเรื่องนี้
อืม อืม คือ คือบาง บางครั้งเรา ทุกคนไม่อยากเสียตังค์ ไม่มีตังค์ แต่เราก็ต้องมีเพื่อให้เขาหาย เราก็ต้องมีซื้อให้เขากินน่ะ พอเขากินเขาดีขึ้น ดีขึ้น ก็ ก็กินไปเลย ถ้ากินนิดๆหน่อยๆ ผลมันจะไม่ออกมาไง นี่ให้เขากินจน จนเขาดี แต่ถามว่าหมดตังค์เยอะไหม ก็คือก็เยอะเหมือนกัน แต่เราก็ต้อง ต้องยอมอ่ะ
ก็ประมาณสักสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทได้ จน จนจนกว่าที่จะมองเห็น
ที่ไปรักษามานะคะ
ที่ซื้อยากินเนี่ย
ที่ที่ที่ซื้อดีคอนแทคกิน
อืม
แต่ตามโรงพยาบาล อันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย ยาให้มาก็ไม่มีผลอะไรเลย
คือคือสามหมื่นเนี่ยหมายถึงว่ากินต่อเนื่องมา
เออ เฉพาะ เฉพาะดีคอนแทคกินต่อเนื่อง
แต่ว่า หายตั้งแต่ของฟรีแล้วครับ
อื
หายตั้งแต่หกกล่อง
ม
อืมค่ะ
แรกแล้วครับ
ครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดวันนี้เราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดีคอนแทคนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ต้องต่อสู้กับการมองเห็น สามหมื่นหกพัน บาทกับการรับประทานดีคอนแทควันนี้สิ่งที่ได้แถมมาคือตามองเห็นสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับประสบการณ์ของครอบครัวนี้นะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะก็อยากให้อ่าถือดีคอนแทคนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็นะคะอยากให้ทุกคนนะคะดูประสบการณ์นี้ไว้นะคะว่าในวันที่เราต้องเสียเงินเราอาจจะเสียดายแต่ในวันที่เราเสียการมองเห็นเราทั้งเสียใจและสูญเสียนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะทำให้อนาคตของลูกหลานเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าเพราะเขาต้องมาดูแลลุงวัดนะคะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ ใช่ แต่พอตาเห็นก็ทำเงินได้เยอะมากกว่า สามหมื่น หลาย หลายเป็นร้อยเท่าแล้ว
ค่ะคือที่กลับมาทำงานได้ตามปกติใช่ไหมคะอ่า
อืม ใช่ใช่ ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างแล้ว
หาเงินได้อะ
วันนี้เสียดายไหมคะ
จะได้เงินใหม่
เสียดาย
เสียดาย
เหรอ
อ๋อไม่ไม่
เงินไหม
อ๋อ
เสียดายที่หมดไปแล้ว ไม่เสียดาย เพราะได้คืนมาเยอะกว่า
ได้คืนมาเยอะกว่า
จากลุงวัดเขาตาหายแล้วก็ทำเงินได้ ก็ช่วยเราได้เยอะ
ค่ะ
เยอะมากจ้ะ
เยอะมาก
อืม
นะคะ ขอบคุณลุงวัดกับป้าแมวอีกครั้งหนึ่งจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการฟื้นฟูเราไม่ใช่แค่ให้ตากลับมามองเห็น แต่เป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตภายในครอบครัวด้วย อยากให้ทุกท่านนะคะ ดูประสบการณ์ของลุงวัดกับป้าแมวเพื่อเอาไปเป็นแนวคิดในการดูแลตัวเอง วันนี้ดีคอนแทคบอกได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดี